วันนี้สองแสบมาซาวทุกคนได้ๆแล้วคือแบบ ไม่ได้เจอกันกี่วันนะน่ารักมากแล้ว ความที่แบบ เขาไม่ได้เจอกันเนาะมันก็ปกติแหละแต่ ชอบตรงที่ คนโก้ไปถามพี่ FC อ่ะทุกคน พี่ผู้ชายสวัสดีพี่ผู้ชายครับพี่ผู้ชายมากับใครเหรอ มากับ บัดดี้ พี่ผู้ชายเขาคงตอบแหละว่ามากับบัดดี้พาบัดดี้มา แต่ คนโก้ เขินทำไมก่อน เขินทำไมครับ ปกติเลยเนาะ หรือเขาไม่ได้เขิน หรือเราจับผิด เขินเหรอ เขินทำไม แล้วก็ไปใช้ buddy กับเขาด้วยนะ ใช้ buddy กับคู่แฟนเขาด้วยไงประเด็น คู่เราอะ ใช้เหมือนคนคู่แฟนคู่สามีภรรยาคู่แฟนด้วยไง buddy อะ ก็ ปกติ เพื่อนเนาะ คิดเยอะ
กันและกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะใช้คำว่าเกื้อกูลไม่เป็นไรเนาะเขาสองคนเหมือนต้องมีอะไรที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่นะในมุมมองของผมนะครับผมจะมีมุมมองแบบนี้ นะครับ อยากให้เขาได้อยู่ใกล้ๆกันเวลามีอะไรปรึกษากันคุยกันจะได้เกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะน้องตองบอกว่าน้องน่าจะมาแล้วเห็นรถแวบๆนะฮะมาดูกันว่า น้องตองจะสามารถที่จะเดาถูกหรือเปล่านะฮะ ดูนะฮะดูนะฮะใช่หรือเปล่าฮะ รถน้องเลยไปหรือเปล่า ระวังตากล้องสุดหล่อเป็นหวัดนะคะแอดเป็นหวัดไม่เป็นไรอ้าว <laughs> นะครับเรามีร่มอยู่เรามีร่มอยู่นะฮะ แอดเมื่อวานไปเชียงใหม่ไหมเห็นแต่ช่ออ๋อไม่ได้ไปเมื่อวานไม่ได้ไปผมติดด่วนนะฮะติดธุระด่วนนะครับ ฟังเสียงฝนไปพลางๆก่อนนะฮะ ธนดลมีภาวะผู้นำสูงใช่ใช่ใช่ นะครับ หนุนนำกันค่ะใช่เนาะ อันนี้เราพูดถูกเนาะ เกื้อหนุนกันเขาเรียกว่าเกื้อหนุนกันเกื้อหนุนกันนะครับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวตากล้องค่อยดูในโฟกัสจุดสำคัญนะฮะดูรวมๆไปก่อนนะครับ โอ้ยมีน้องบอลเราไปกางร่มให้ ตากล้องไม่เป็นไรฮะแต่ว่านักศิลปิน ต้องมีร่มครับ โอริโอขาดเซเว่นเคียงอันนี้ถือว่าพลังของ FC นะครับ มานะครับน้องเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวตองเดินเข้าก่อนนะฮะ โอ้โหยังหล่อมากนะครับ เห็นผมนั่งข้างหลังไหมฮะไม่ต้องมองนะฮะดูน้องพอนะครับ มาแล้วชื่นใจใช่ไหมชื่นใจใช่ไหม เห็นน้องๆแล้วก็ชื่นใจเนาะฟังเสียงไปเบาๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีห้องน้องให้
สวัสดีครับพี่บาย
เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องหนวดนะครับเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องหนวดนะครับ นิ่งๆเงียบๆนะฮะ เดี๋ยวค่อยซูมนะครับเดี๋ยวค่อยซูมนะฮะ หนวดไม่น่าหายนะครับยังครับยังฮะ หนวดแอดยัง หนวดแอดโกนเมื่อเช้าครับ แอดโกนหนวดแล้วฮะ เราดูอย่างเงียบๆนะฮะเราดูอย่างเงียบๆนะฮะเดี๋ยวค่อยลุ้นครับเดี๋ยวค่อยลุ้นนะฮะ โอเคไม่มีอะไรนะผมปิดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวเราฟังซาวเนาะ ผมปิดเสียงตรงนี้ก่อนโอเคนะครับ มีถ่ายรูปด้วย CEO นะครับ CEO นะครับ เงียบๆนะครับหน้าจอนะครับ
ฮัลโหล นอนทั้งวันเลยผมวันนี้บนรถ
One, two, three, yeah.
อะไร ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีพี่ผู้ชายด้วยครับ มากับแฟนเลยพี่ น่ารักมาก พาบัดดี้มา เอาเช้าก่อน เพลงยัง อสุรไกรเนี่ยนะ ฮะ ยังก่อน แหมสามชาได้ปะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกว่ามาซาวค่ำซะเหลือเกิน นะฮะ มีคงจะมีแค่นี้ใช่ไหมวันนี้ มีเพิ่มไหมเนี่ย ฮะ อันนี้คือเจ้าถิ่นใช่ไหม โอ้ มีใครมาจากกรุงเทพไหมเนี่ย
อ่ะ
มาจากไหน ดีใจที่ไม่มีคนมาจากกรุงเทพให้พวกนั้นเขาพักบ้างเขาไปทุกงาน ให้เขาพักซะบ้าง
ไปสายรุ้ง เล่นไปเลยคำคำไป
จังหวะออกเดียนออกเดียน โต